สวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอมาทำอะไรครับ
สวัสดี
ผมมาฉีดวัคซีน
เกิดอะไรขึ้นที่โลกภายนอกทำไมได้ฉีดวัคซีน
อ้าวพวกคุณไม่รู้เหรอ
ไข้หวัดเหรอ
ไม่มีคนไม่มีข่าวเลย
โรคอะไรครับ
ฮะ
โควิด
ใช้ซิมของอะไร
แม่
ใช้ซิมแม่
เล่นเน็ตแรงไหม
ไม่เลยต่อไวไฟแดนสามหนึ่งห้าห้ามั้งซื้อเขามีขายอ่ะ
โอน
เฮ้ยกูถามหน่อยนะเติมเงินที่ไหน
ไข้ที่ผ่านมือผมประมาณห้าสิบคนเนี่ย
อ่า
ผมบอกเลยว่า
อ๋ออันนี้คือผ่าตัด
รอดหมด
ผ่าตัดเรียบร้อย
เรียบร้อยได้ทุกดีทุกคน
ก็ตายตั้งแต่คนแรกตายตั้งแต่คนแรก
เฮ้ยเป็นหมอจริงปะเนี่ย
หมอจริงหมอจริง
เฮ้ยไอหมอมึงเป็นคนไงวะไอ้เชี่ยหมอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหมอจริงปะเนี่ย
หมอจริง
โอ้ยเบื่อเว้ยไอ้ไปไหน เดี๋ยวดิ ลุกไม่ได้อีก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นโรคที่ต้องยืนมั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 นแบบโรค
ผมก็เป็น
เอาเหรอ
โรคเดียวกัน
คุณไปติดที่ไหนมา
ไปติดเนี่ยที่เมเจอร์อ่ะเขาลุกกันผมก็ลุก
แล้วอ๋อ แต่คนนี้ไม่ติด
ผมผมเข้า
คนนี้รักษาไม่หาย
หนังโฆษณามันนานอ่ะ
อ๋อคุณ
เวลาพอพอจังหวะมันคนดูมันมันเมื่อยมันพร้อมจะกระลุกพอดี
เฮ้ยเพลงยังไม่จบ
ฮะ
เพลงยังไม่จบ
จบเลยดีแม็กขึ้นแล้วเนี่ย
สมมติมึงนึกนะ
นึกอยู่
ว่ามีแบงค์พันอยู่ตรงเนี้ย คืออะไรคืออะไรแตกแถว
นึกแล้ว
อย่างนี้แตกแถวนะ
แตกแถวนะอ๋อ
มีแบงค์พันถ้าเกิดทุกคนน่ะไม่หยิบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครแตกแถวแต่เมื่อกี้มึงหยิบมึงแตกแถวนะ
มีแบงค์พันอยู่นี่ ไม่มีอะไรขึ้น
ก็กูจินตนาการมันเหมือนเกินไป
อ่ะกูถามมึงหน่อยกูถามมึงง่ายๆนะมีแบงค์พันอ่ะแบงค์ห้าร้อยตกที่พื้นอ่ะ
อืม
เออ
มึงจะเก็บอะไร
เก็บแบงค์พัน
มึงอ่ะ
เก็บสองใบเก็บสองใบ
มึงจะทิ้งไว้ทำไมอ่ะมึงจะทิ้งไว้ทำไม
มีค่ากว่าโง่เนี่ย
พอเห็นพอเห็นในนี้แล้วมันนึกถึงสมัยที่เรายังอยู่โลกภายนอกนะแล้วเราเคยเรียนหนังสือเรียนที่ไหนมาจบที่ไหนมาปริญญาตรี
ที่ปั๊กที่ปั๊ก
ปริญญาตรีไหน
ชิคาโก
โอเคปริญญาโท
ที่เมืองเช็ก
ปริญญาเอก
ที่วัดเซิงไหว
ที่เดียวครับว่าปริญญาตรี
ปริญญาตรีวัดดอกห้วย
ได้แค่ปริญญาตรีละปริญญาตรี
ชวนกลับมาหาเขาด้วย
ส่วน
ชิคาโก
ปริญญาโท
เมืองเช็ก
ปริญญาเอก
วัดลาดปลาเค้า
โอเคได้
คือต้องการให้มันตรงใจเขาแค่นั้นแหละ
ปริญญาเรียนจบมต้น
เออบอสตัน
อ่า
มปลายเฮ้ยเรียนจริงเปล่านึกนึกทำไมอ่ะ
เรียนจริง บอสตันที่เดิม
เรานึกคนเรานึกโรงเรียนเหรอแปลก
มันจบ จบมานานแล้ว
แปลกตรงนี้นะ
บอสตัน
ที่เดิม
high school
เรียนที่เดิม
ที่เดิม
พอจบบอสตันแล้วต่อปริญญาตรีที่ไหน
มีไหม นี่ไงคนขายเงาะมาตามแล้ว
หวัดดีหมอยัง
สวัสดีครับคุณหมอ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
คุณหมอเข้ามาวันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
เอาวันนี้สำคัญเลยฉีดวัคซีนไง
คุณหมอไป คุณหมอไปจำ character ใครมาเนี่ยคุณหมอดู
ไม่ได้จำ ไม่
มันดูไม่ใช่คุณนะ
หมอต้องรีบเพราะเดี๋ยวหมอต้องไปอีกห้องขังหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอมาทำอะไรครับ
สวัสดี
ผมมาฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนเกิดอะไรขึ้นที่โลกภายนอกทำไมได้ฉีดวัคซีน
อ้าวพวกคุณไม่รู้เหรอ
ไข้หวัดเหรอ
ไม่มีคนไม่มีข่าวเลย
พวกเราไม่ได้ดูไม่ได้รับโอกาสได้ดูโทรทัศน์ครับ
เขามีโรคเนี่ยเขามีโรควงโควิดเนี่ย
โรคอะไร
โรคอะไรครับ
ฮะ
โควิด
โควิด
โค
โควิด
วิด
โควิด
ไส้ไหลไหมครับ
นิดนึงมีบ้างมันเห็นเลือดอะไรมันแพมโควิดไม่ใช่โควิด
โควิด
โควิด
แล้วหวิดแรงไหม
มีแรงบ้างวิดจะโดนไม่โดนอ่ะ
โคเหรอ
มึงอ่ะ
โควิดสิบเก้า
โควิดเอารู้ได้ไงอ่ะ
ก็กูมีโทรศัพท์คนเดียว
เอ้า
มึงไงบอกโทรศัพท์เข้ามาเหรอ
เฮ้ยมึงซื้อไหนอะสัมภาษณ์ดิ
มึงเอาเข้ามาไง
ใส่รองเท้ามา
โอ้ย
รองเท้า
ชำนาญนะมันยากนะ
เขาไม่ใส่รองเท้าแตะนะ
แยกซิมแต่ซิมใส่รองเท้าแตะ
ใช้ซิมของอะไร
แม่
อ๋อใช้ซิมแม่
ใช้ซิมแม่
เล่นเน็ตแรงไหม
ไม่เลยต่อ ไวไฟ แดนสามหนึ่งห้าห้ามั้ง
โอ้โห
แต่ถามแล้วคุณไปรู้รหัส ไวไฟ ได้ไง
ซื้อเขามีขายอ่ะ
อ๋อขาย
แปลว่ามันมีแบบมี
ตรงนี้มันประเด็น
มีนอกมีใน
ตรงนี้คุณเอาเงินที่ไหนซื้อที่นี่ไม่ได้รับอนุญาตให้พกทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเงินเลย
อ่ะ
ผมขอถามคุณสั้นๆเลยคำเดียวนะประเด็นนี้น่าสนใจ
น่าสนใจ
เติมเงินหรือรายเดือน
เติมเงิน
ขอโทษ
รายวัน
เฮ้ยกูถามหน่อยนะกูถามหน่อยนะ
เขาเก่งนะเขาเก่งนะนี่เขาเก่งนะเดี๋ยวเขาดูเขาจะเคิร์ฟทางไหนเขาจะเคิร์ฟ
กูถามหน่อยกูถามหน่อยว่าเติมเงินที่ไหน
ไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์เสียงคุ้นๆว่ะเฮ้ยเหมือนเหมือนกูจะรู้จัก
มึงเคยเจอข้างนอกอ่ะ
ไปประชุมก่อนไหม
คือไอ้คนเนี้ยมันคือคนที่กูที่กูติดคุกมาคดีกูกูเอาของให้มัน
ง้อนะ
ส่งยา
ส่งยา
เออแล้วเหมือนแบบกูเกม
เฮ้ยไอ้นี่จับวะ
ไอ้นี่แหละเหมือนกูคุ้นมันน่าจะชื่อกีชาติลองเทสเรียก
เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่โดนจับอ่ะ
ก็มันโบยกูไง
ไอ้เหี้ยมึงมึงบอกกูได้นะถ้าเกิดถ้าเกิดอลิ
มึงแพ้ดิ
บอกเออเป็นอลิอะไร
ถ้าเป็นอลิมันถ้ามันเป็นอลิมึงบอกกูได้กูกูลุมต่อยมันได้นะ
ยังไม่ กูยังไม่แน่ใจทรงผมมัน
พักนะแจ๊ะ
แพ้นะจ๊ะ
กีกีเซ่
เฮ้ยไม่
กีเซ่เยก้า
เฮ้ยนิ่ง
โอเคถ้าไม่ใช่กีชาเยก้าก็แล้วไปเฮ้ย
มีเรื่องละ
เขาเก่งนะทุกคน
ทำไม
จังหวะที่เขาไม่ทับทางเขาไม่อะไรนะแต่เขายืนแบบให้มันยังเป็นจุดจะอยู่โดยการยืนแบบองศาเขาจะเหมือนแค่ทิ้งนิดนึงให้มันดูหนักเฟรมแบบ
เหมือนพักอ่ะ
เหมือนตาย
ก็เหมือนตายแต่ไม่ตาย
เหมือนตายแต่ไม่ตายเหมือนตายแต่ไม่
ยังไงก็คือยังให้ดึงเข้าเฟรมอยู่
คือถ้ามึงเก่งขนาดเนี้ยมึงควรที่จะเอาตัวรอดที่แบบไม่ติดติดคุกอ่ะ
เออเฮ้ย
จริง
เสียงแบบนี้
กีชาใช่ไหม
ไม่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 
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
มันมีพิรุธ
ไม่ใช่กีชา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่
อะไรในกระเป๋าอะ
ไม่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 
อะไรอะ
เอาอุปกรณ์มาอุปกรณ์
ผมไม่ทำไม่ทำอุปกรณ์ไม่มี
เฮ้ย
เป็นหมอจริงเนี่ย
อุปกรณ์น่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำ
เข็มอะไรนะเข็มอะไรอะ
ทำอะไร
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
แล้วเห็นนั่งทำอยู่ทำอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ได้ทำ
ไม่ทำแล้วอะไรอ่ะก็ได้เห็นอยู่น่ะ
มาด้วยกันปะมาด้วยกันปะ
อะไรแป๊บเบา
สองคนมาด้วยกันปะ
แป๊บเบาหลังกลับบ้าน
มึงมาใคร
มาเนี่ยอาจารย์ครับ
อันนี้อันนี้คือ
มึงเป็นหมอแน่ปะสองคนอะ
ผมหมอแต่นี่เป็นลูกศิษย์
ใครเนี่ย
ไอ้บอลเบาๆข้างบ้าน
อ๋อ
ผมเป็นผมเป็นผมเป็นนักศึกษาแพทย์ครับ
นี่นี่ลูกศิษย์ผม
จริงหรือเปล่า
ผมผมเอกเอกผ่าตัดสมอง
นี่นี่
โทร
แต่พี่อย่าบอกใครนะพอพอดีว่าอาจารย์อาจารย์หมอเขาไม่รู้เลยว่าผมแอบไว้ผมยาว
เออ
โอ้โห
โอ้โหอาจารย์
ไม่ไม่คือนี่คือหมอผู้ช่วยผมใช่ไหมคุณคุณจบมาแล้วเนาะ
ชื่ออะไรคุณคุณมีชื่อไหม
อาจารย์ใหญ่เปล่า
เฮเฮเลน
เฮเลน
ใช่
เฮเลนที่อยู่ที่อยู่กับยูยี่ป่ะ ที่ผมถามหน่อยว่านักศึกษาที่เรียนแพทย์เนี่ยต้องตัดผมถูกระเบียบไหม
โอ้โหต้องผมสั้น
อาจารย์ตรวจตลอดปะ
ผมตรวจตลอดผมและเข้มงวดคนไหนนะไม่ตัดแล้วผมยาวมาแค่ออกมานิดนึงประมาณครึ่งครึ่งมิลอะ
คือแต่พี่
ผมไล่เลย
อย่าอย่าทำให้อาจารย์เขาเขาสงสัย
ได้ได้ช่วยกันเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราช่วยช่วยกันหน่อย
เพราะวันนี้ผมต้องมาฉีดวัคซีนให้ให้พี่ด้วย
คุณ คุณโกหกว่าอะไรอ่ะ
พอดีพอดีอาจารย์หมอเขาสายตายาวครับแบบใกล้ๆ
ไกลๆไม่เห็น
มองเบลอๆมองไม่เห็น
อ๋อเล่นระยะ
จริงใช่ครับ
เราก็เลยอาศัยนั่งหน้าเขาจะไม่ให้เห็น
คือคนไข้ที่ผ่านมือผมประมาณห้าสิบคนเนี่ยผมบอกเลยว่า
อ๋ออันนี้คือผ่าตัดเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ตายตั้งแต่คนแรกตายตั้งแต่คนแรกเอ็กซเรย์มามีแต่เส้นผมเต็มร่างกายผมยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อาจจะโดนของ
เนี่ยผมว่าน่าจะใช่
ของมึงอะผมอะหมอผ่าตัดยังไงเอาผมลงไปจุ่ม
คือคือไม่ต้องกลัวทุกคนวันนี้ผมมีผู้ช่วยมา
หมอสายตายาวเหรอครับ
ใช่เดี๋ยวคือผู้ช่วยผมอ่ะเขาจะช่วยเขาจะช่วยทางด้านอ่าทำ
อันนี้มองไม่เห็นเลยเหรอไม่เห็นกลัว
เห็นไหมพี่เขาไม่เห็นเลย
เพราะว่า
ใกล้
เพราะว่า
ไอ้นี่เขาเก่งนะ
เดี๋ยวผู้ช่วยผมอ่ะ
เห็นไม่เห็น
เห็นได้ไง
เห็นนะ
เห็นได้ไง
ไม่คือมันกระแทกอ๋ออ๋อยังไม่กระแทก
ยังไม่กระแทก
มึงไม่เหมือนโนบิตะเลย
มึงรู้แล้ว
ใช่ใช่
ไม่น่ารักเลย
หมอเดี๋ยวนะหมอสายตายาว
ใช่
แล้วแว่นที่หมอใส่เนี่ยช่วยเรื่องอะไร
อ๋อ
ให้สายตาปกติหรือช่วยให้มัน
ผมซื้อโก้เฉยผมซื้อมาแบบเท่ๆโก้ๆวันนี้หมอ
หมอจะฉีดวัคซีนให้ผมใช่ไหม
ฉีดวัคซีนแต่เดี๋ยวให้ผู้ช่วยหมอฉีดให้
ไอ้ไม่ไอ้ไอ้โรคโควิดเนี่ยมันติดต่อไง
เอ่อโรคโควิดติดต่อยังไงก็ได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่าก็ Facebook แล้วก็ YouTube ลองติดต่อกันได้ดู
เฮ้ยเราสแกน คิว อาร์โค้ดที่หมอเลยหรือว่าที่ที่ตัวโควิด
เฮ้ยไม่ใช่
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะให้คุณหมอเริ่มทำการฉีดวัคซีนให้แต่ละคนเลยนะครับ
เฮ้ย
พอดีเราได้เป็นโควต้ามาจากทางภาครัฐด้วยนะครับก็คือลายเซ็นอันนี้คือผมบอกได้เลยว่าท่านได้เซ็นให้กับเรามาเลยครับเป็นโควต้าพิเศษเพราะว่าที่นี่
เซ็นตั้งหาก
ใช่เซ็นตั้งหาก
อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะใช่ใช่บูโรน่าป่ะ
ไม่
เป็นเป็นคาโบนาร่าครับ
คาโบนาร่าคาโบนาร่าฉีดดีนะ
ของดี
พวกเราติดติดกันมากี่ปีแล้วเจ็ดป่ะ
คุกหรืออะไรครับ
ติดคุกเนี่ยมาเจ็ดปี
เฮ้ยแล้วบ้านเมืองเจริญขึ้นไหม
เฮ้ยพูดอะไรงั้นก็เจริญดีก็เจ็ดแปดปีแล้ว
เออเยี่ยม
ได้เดี๋ยวจะลองออกไปดูไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมกลัวผมกลัวเห็นพวกยานบินอะไรพวกเนี้ย
เพิ่งออกอยู่ข้างในดีกว่าเหรอเพิ่งออกไปเมื่อวาน
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในดีกว่า
อยู่ข้างในดีกว่าอย่าออกไปเลยขอร้องเลยขอร้องเลยอย่าออกไปเลย
อยู่ข้างในไหม
คือตั้งแต่ติดอ่ะติดก็ดีใจแล้วตอนติดตอนแรกดีใจแล้วพอมารู้ตอนนี้มันยังอยู่ไม่ออกดีกว่า
หมออันนี้มีมีลายตาแมวไหม
มีมีเดี๋ยวหมอไอ้นี่แถมให้ไม่ใช่คอนแทคเลนส์ไอ้บ้าเดี๋ยวหมอฉีดคนแรกเลย
เป็นหมอจริงปะเนี่ย
หมอจริงหมอจริง
ถ้าเป็นหมอจริง
เขาต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้
ทางการแพทย์นี่แพทย์นี่
เฮ้ยไอ้หมอ
มึงเป็นคนไงวะไอ้เชี่ยหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหมอจริงปะเนี่ย
หมอจริง
มึงเอาบัตรให้กูดูเดี๋ยวนี้เลยนะ
หมอหมอแป๊บนึงนะ
ปล่อยมือกู
หมอมึงอยากหายหรือเปล่า
ไอ้หมอ
ไอ้หมออยากหายมึงต้องรักษาสิ
เอามือไว้นี่
มันเป็นวิธี
แปลกๆนะ
ให้มันจบไปไม่มีอะไร
เอาเข็มมาใส่เอาเข็มมาใส่
โอ้ยนั่นตีเพื่ออะไรฮะเพื่อไอ้เส้นเลือด
เพื่อให้แสบฮะ
อ๋อเพื่อให้แสบ
มาแล้วจิ้มเลยจิ้มเลย
เฮ้ยมา
จิ้มเลย
เฮ้ยโอ้ยมันแค่เฮ้ย
ระวังระวัง
คุณเดี๋ยวคุณคุณไปนั่งนู้นนะแล้วก็ขยับขยับมานะ
อุ้ยนี่ผ่านแล้วเหรอเขาให้นั่งครึ่งชั่วโมงเปล่า
ตัวนี้เร็วมากครับนั่งแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
เราแล้วมีผลแบบเคียงข้างอะไรพวกนี้เหรอ
ข้างเคียงฮะขยับขยับมาเลย
เออไป
แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะแบบได้รับวัคซีนไม่เหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเขาก็จะมีโควต้ามาแค่
ไม่ได้ดิผมต้องมีสิทธิ์เลือกดิ
อ๋อไม่ได้ครับนักการเมืองเลือกไปก่อนแล้วครับอันนี้เราชื่ออะไรอ่ะปูหมอปูป่ะเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยคุณคุณ
ใช่หมอปูไหมเนี่ย
หมอปู
จะฉีดได้ไหมเนี่ย
ฉีดได้
ทำไมเข้ามาในคุกอะครับเนี่ย
เออเออทำไมอ่ะหมอ
ทำไมเข้ามาในคุกอะ
ทำผิดคดีอะไร
รีบๆฉีดเลยรีบๆฉีด
คนนี้ต้องรีบส่งไปตรงนู้นเลยใช่ไหม
เจ็บไหม
เฮ้ยอาการเป็นไงหมอเจ็บเจ็บ
โอ้ยเจ็บเพราะเข็มเหรอ
เจ็บศอก
เขาบดยาอยู่
คือต้องบดยาให้มันเข้าไงมันซึมเอามาคนต่อไปเลยดีกว่าหมอว่า
เนาะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหมอ
มา
เฮ้ย
ไม่เคย
บอลฉีดฉีดไปเถอะ
โอ้ยอย่าเอ๋ยอย่าเหวอดิอ้าวงงงงงง
มึงเป็นใคร
เฮ้ยยาวัคซีนเขาเอามาฉีดเล่นมึงฉีดเล่นทำไมนะ
ไม่ได้ฉีด
ไม่มันไล่ไล่อากาศครับ
ใช่
มันก็ไม่ครบโดสดิมันก็ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า โดสดิงั้นนะมึงออกไปหน่อยนึงอะ
ไม่เป็นไรวันนี้ซื้อน้ำมาแล้วเดี๋ยวเติมให้
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ไอ้นี่
หมอ
เฮ้ยบอลมึงไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่กลัว
มานี่ไม่ต้องกลัวมามา
เฮ้ยเหนียวเหรอเฮ้ยมันฉีดอะไรไม่รู้เฮ้ยหมอฉีดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอเคว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เฮ้ยเลือดเหรอเลือดเหรอ
ว่าแล้วไม่ติดไมค์เหรอ
ว่าแล้วทำไมเออทำไมห่วงมุมกล้องจังเลย
เฮ้ยฉีดยังเนี่ยฉีดยัง
มึงเห็นขนาดนี้ก็ได้รู้
อาการไอ้เหี้ยทำไม
ไม่ไม่
ฉีดไม่เข้าเส้นมึงเลยล่ะ
หมอจิ้มไปแล้วแต่ไม่เข้า
ไม่เข้าน้ำเลยน้ำเลยปิ้งกระเด็นใส่หน้า
ใช่ใช่คุณไปทำอะไรมาเนี่ย
หนังมึงเหนียวนะ
แขนขวาคุณไปทำอะไรมาเนี่ย
เอาแขนขวาไปสักที่เชียงราย
ไอ้แล้วแขนซ้ายอ่ะ
ที่สักที่ราชบุรี
เอ้าแล้วขาขวา
กาจะสักสุพรรณบุรี
แล้วขาซ้าย
ไปสักที่เมืองตรัง
แล้วด้านหน้า
จบแล้ว หมอฉีดอะไรไปอ่ะ
เฮ้ยทำไม
หมอฉีดยาแต่ไม่เข้านี่
ฉีดไม่เข้าเลยครับแล้วก็เมื่อกี้คือวัคซีนคือมันก็เสียหายไปไปเลย
อ้าวแล้วเพื่อนผมจะมีภูมิได้ไง
เออผมก็มีภูมิดิ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวหมอ
ไปไปตั้งไปตั้งไปตั้งศาลก็ได้
อันนั้นเป็นศาลพระภูมิ
จะได้มีภูมิ
ภูมิมันไม่ได้
อามาตามคนต่อไป
คนต่อไปครับ
มามามาอย่ามาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
คนนี้มาในบทบาทเลยนะ
คนนี้โอ้ยคนนี้ก็ปกติชีวิตคนคุกทั่วไป
ก็ฉีดฉีดก็จบไปดิ
โชคดีที่ยังเหลือเดี๋ยวหมอจะจัดการให้
อ้าวหมอไม่ได้ปิดฝาแล้วครับ
เออหมอลืมหมอนึกว่าเป็นฝาใสแบบตัวที่แล้ว
เดี๋ยวต้องมาจุดจุดจุดไอ้นี้ด้วยฮะ
ใช่ใช่เดี๋ยว mark ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเจาะตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้โควต้าหมดแล้ว
เฮ้ยหมอดูดิเขาดูดน้ำที่โต๊ะมาฉีดเองแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับมัน
ไม่ได้คุณมันโดนโดนอากาศ
มันมันเสื่อมคุณภาพไปแล้ว
ผมกลัวโควิดจริงๆหมอ
คุณไม่ต้องกลัวโควิดหรอกโควิดต้องกลัวคุณนะ
นี่
ผมว่า
ทำไมอ่ะ
คุณแรงกว่าโควิด
งั้นผมไม่ฉีดหมอ
งั้นผมว่ารอ รอโดสหน้าดีกว่า
ใช่ใช่
เอาแล้วนี่เขียนมาใหม่
ก็อันนี้ครั้งหน้าผมจะได้เล็งตรงนี้ถูก
ถ้าเขาจางอ่ะ
ถ้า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 มันจางอ่ะหมอว่าเราเรานี่ดีกว่าเราเพิ่ม
ย้ำๆหน่อยเนาะ
เออสำรองไว้ก็ได้หาจุดสำรองอะไรไว้โอเค
ผมว่ามันไม่น่าจะเลยจากวงนี้หรอก
ไม่แล้วชี้ด้วยนะเพราะครั้งหน้าเรามาเราไม่รู้นะว่าแบบ
ว่าว่าคุณหมอจะ
ฉีดอะไรก็ต้องเขียนบอกด้วยนะหมอ
ว่าคุณหมอจะต้องชี้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ชี้ด้วยนะ
ว่าตรงนี้
เดี๋ยวหมอมาเฮ้ยอันนี้ไฝเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมองง
ฉีดอะไรก็แจ้งไปด้วย
วัคซีน
ยี่ห้ออะไรเขียนไปด้วยไอ้โบโลน่า
โบโลน่าจัดให้
โบโลน่าขอขอบชีสด้วยนะ
โบโล
โบน่าพริกป่ะพริกไหม
ผิดผิดผิด
ผิดอ๋อนี่เขียนผิดไม่มันไม่มีแม่เอก
มันมันลบไม่ได้ครับพอดีเอาโบโล
โบโลน่า
น่า
สองโดส
เผื่อด้วย
มัน
เฮ้ยมึงเอาอะไรบ้างอะ
เออ
ไอ้ไอ้นี่
ฝาเขียว
ฝาเขียวฝาเขียว
แล้วก็สปุกนิก
สปุกนิก
ฝาเขียว
สปุกนิกเขาจะมา
เฮ้ยแป๊บอะไร
ไซโนฟาร์มอะไร
แล้วก็
ซิโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์มนะครับซิโนฟาร์ม
ขอเจริญเจริญนะพ่อคุณ
กี่กี่โดส
โดสไปกี่ที
ทำไมเหนื่อย
ไม่ใช่โดดไม่ใช่โดดไม่ใช่โดด
แล้วก็ไอ้ซีซีรีแลกอันหนึ่งด้วย
ไม่ไอ้เหี้ยมึงเอาป้อนกระลอกเหรอ
โอเคอันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคประมาณนี้
อันเดี๋ยวหมอลงชื่อไว้นิดนึงว่าว่า
ใช่ว่าเป็นหมอ
เอออันอันนี้เดี๋ยวเซ็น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 ลายเซ็นยืนยันนิดนึงครับว่า
มันยาวมากมันโอ้โหมันแบบ
เพราะว่าเพราะว่าแบบขึ้นต้นก็ตัวใหญ่ลงหลังก็ตัวใหญ่
ใช่แล้วชี้ขึ้นไป
โอ้โหนี่
เฮ้ยหมอมันเซ็นเล็กๆไม่ได้ไงเฮ้ยไอหมอมึงดึงโถนจักแร้ทำไม
หมอฮะเราต้องไปเรือนจำไหนฮะเนี่ย
เรือนจำการ
การ
การ
การจนบุรี
ใช่
อันนี้
อันนี้ที่เรือน
นี่อันนี้เรือนจำกาญจนบุรีครับ
ถูกต้อง
อันนั้นอันนั้นการอะไรฮะ
กาญจนบุรี
แสดงว่าวันนี้ผมน่าจะมาผิดน่าจะมาผิดผิด
เฮ้ยที่ฉีดเข้าตัวพวกผมอะ
อ๋อจริงๆแล้วผมในในทางเทคนิคแล้วคือเขาจะเรียกฉายาว่าเป็นหมอแต่ว่าจริงผมเป็นหมอแอร์
หมอแอร์
ผมต้องมาเติมน้ำยาแอร์
ใช่ครับ
อันนี้ฉีดกูนี่อะไรเนี่ยวัคซีนเหรอ
น้ำยา
เป็นน้ำยาแอร์
ไอ้สัตว์เย็นทั้งตัวแล้ว
ดีกูจะเย็นขึ้น
นะครับ
เดี๋ยว